ล่าสุดค่ะทุกคนค่ะผู้บริหารอย่างบอสบอยศิริชัยมาฟิตออกกำลังกายแต่เช้าเลยนะคะ แล้วก็ได้มาเล่าเรื่องชีวิตประจำวันในแต่ละวันว่าทำอะไรบ้าง และตอนนี้ผู้บริหารอย่างบอสบอยศิริชัย มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่เตรียมเซอร์ไพรส์ เอฟ ซี แฟนคลับแน่นอน ได้ข่าวมาว่าซุ่มทำเพลงใหม่ ให้ซ้อแอนและก็บอสบอยจริงไหม แล้วมีกี่เพลง เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ
ที่สารคามครับผม พ่อรับสมัครคนเพิ่มบอกครับบ่ได้รับครับผม ไม่ได้รับครับ มันหมดเวลาแล้ว เราซ้อมกันมาตั้งหลายวันแล้วไปอยู่ไหนมา ไหว้เวทีวันไหนลูก จริงๆแล้วกำหนดตามโปรแกรมคือวันที่ยี่สิบเก้าครับ วันที่ยี่สิบเก้ามีปล่อยเพลงนี่ผมด้วยนะครับ เพลงคือหอดหลายเมียเพิ่น สิดามาบ่นี่ มันเป็นเพลง ผมก็มีสองเพลงแอนก็มีสองเพลง แต่แต่เพิ่งปล่อยชีเสิร์ฟไปนะครับก็จะปล่อย เพลงผม วันที่ยี่สิบเก้านี้ แล้วก็เพลงหมอลำแอนก็มี น้ำขาดของน้องขาดอาย แล้วก็ของผมก็จะเป็นเพลงหมอลำอีกก็คือช่วงนู้นแหละปลายกันยาก็จะเป็นเพลง เมื่อใจให้ปล่อยมือ เปิดค่ายกลุ่มปิดวันไหนครับวันวันนี้ครับสามทุ่ม แอดมินจะเปิดสามทุ่มครับ อ๋อ วันนี้มีแจกของ ใช่ครับวันนี้มีแจกของให้เด็กๆของใช้แชมพูครีมอาบน้ำยาสีฟัน แม่แตนจะเป็นตัวแทนพี่แอนพี่บอยแจก ให้ลูกๆทุกคน เมื่อใจก็ให้ปล่อยมือ อายว่ามันบ่คือเด้อล่ะทำท่าหา กัน แววตามันมีแต่เขาคนนั้น หัวใจมันมีแต่เขาคนนั้น รู้ทันบ่ต้องตัวอายดอก เบิ่งออกแม่นบ่บอกเป็นคำเว้า ใจเจ้าคือทอดเขา ตลอด หูอยู่เด้อบ่แม่นคนตาบอด อ่านซอดหูว่าเขาเป็นใคร ตัวแต่อายว่าฮักหลายๆเที่ยวเอาเศร้าคำ ตัวแต่อายว่าฮักหลายๆเที่ยวเอาเศร้าคำ หยอดน้ำนำจนจำคำเบาได้สิมาไม่ท่าใด จริงใจกับอายจากเปอร์เซ็นต์ ที่เห็นคือแสงทำเป็นหากัน ข้างกายเหมือนอายเป็นคนสำคัญ แต่ใจเจ้านั้น มีเขาทุกเวลา ให้ปล่อยมือ ถ้าเมื่อทักอาย บ่มีความหมายสิเก็บไว้หยังละนา อยู่ก็เจ็บ ไปก็เจ็บมีน้ำตา เศร้าให้ความหวังสา ถ้าเมื่อทักกัน ใจเธอนั้นมีเขามาปั่นมาซ่อนมาเสียง ใจเธอนั้นมีเขามาปั่นมาซ่อนมาเสียงแค่เพียงตัวอายเป็นโตขันคบเขา อ้าปากเบาก็เห็นเงินตัวตน คนตัวกันอ่านใจบ่เคยยาก บ่ปากบ่แม่นว่าบ่ฮู้ รู้ทั้งรู้ ว่าเมิดหักอาย ปล่อยมือสาถ้ามันสุดทางใจ เปิดตัวคนใหม่ มีเขา ขอเพลงมักเมียเขาเพลงอีกเพลงหนึ่งที่จะปล่อยก่อนก็คือเพลง คือทอดหลายเมียเพลิน พี่ป๊อกกี้มันมันเหมือนเข้ากับชีวิตหรอ บอเป็นอันนี้ไม่ได้แต่งเองแต่เพลงอ่า คือทอดหลายเมียเพลินนี่แต่งเองแต่งไม่นานแล้ว คึดฮอดหลายอ้ายนั่นคึดฮอดหลายนอนมือกายหน้าผากทั้งคืนคึดฮอดหลายอ้ายจนลงสะดุ้งตื่น คึดฮอดหลาย อ้ายจนลงสะอื้นคึดนำควันยืนคนที่เป็นเมียเพิ่น แก้มเป็นเวิน อ้ายนั้นคอยจอบซอง ลอยอ่องลองหัวใจสะเวิน ผู้สาวเขาสั่งมางามเปิ้นเบิน โอ้เมียเขา สั่งมาสูงเจนเทินอายโตกะเถินยามเห็นเจ้าเดินมา อายเขินอีหลาจนว่าไปบ่เป็น